สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
งาน Grand Opening ร้านเพนนาไส้อั่วนางฟ้า ร้านที่อร่อยที่สุดในโลกสาขาแรก พบกับทีมนางฟ้าสายมู ที่นำทีมมาการันตีความอร่อยของไส้อั่วโดย น้ำฝนเพชรปวีหิรันกุลชัชวาล Mrs. Thailand 2022 ชนิดาภากิจบำรุง Perfect Skin วริศอ่อนเพชรสิริ Mrs. Thailand Classic 2022 และดารวีโกมิน โดยเลือกฤกษ์ดี วันที่ 7 เดือน 7 2565 เวลา 9:09 น.ณ ตลาดพระราม 5 บางกรวยจังหวัดนนทบุรี โดยอาจารย์ที่มาทำพิธีเปิดรับทรัพย์ในวันนี้คือ อาจารย์ต้นตรีศูนย์ อาจารย์ชื่อดัง ร่วมทำพิธีร่ายมนต์เรียกทรัพย์ และคณะในวันนี้ค่ะ
เป็นร้านไส้อั่วเพนนานะคะ เป็นร้านของนางฟ้านั่นเองค่ะ เป็นร้านที่ฝนนะคะ ตั้งใจทำมานะคะ แล้วเป็นเจ้าเก่าแก่นะคะ จากเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าดั้งเดิมแล้วค่ะ ฝนนำสูตรมาจากคุณย่านั่นเองค่ะ แล้วคุณย่าเนี่ยค่ะ คือสอนฝนทำอาหารตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ เป็นอาหารเหนือนั่นเองค่ะ แล้วฝนเป็นคนที่ชื่นชอบอาหารเหนือมากๆนะคะ โดยเฉพาะไส้อั่วค่ะ ฝนก็เลยปรับปรุงสูตรนะคะ เชื่อไหมคะว่าฝนทำมาจะเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แล้วปีนี้จะก็เข้าปีที่ 11 แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองมาชิมรสของอาหารเหนือนะคะ ว่าอร่อยเพียงไหนค่ะ เพราะฝนเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ลิ้มลองไส้อั่วเพนนาแล้วนะคะ รับรองจะติดใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่อร่อย อร่อยมากค่ะ ชิมมาแล้ว
ก็เป็นเซตล้านนานะคะ ภายในเซตค่ะ ก็จะมีไส้อั่วหมูค่ะ แล้วก็แคบหมู แล้วก็น้ำพริกละอ่อนค่ะ น้ำพริกละอ่อนแปลว่า น้ำพริกละอ่อนคือก็เป็น
แล้วมันคือ น้ำพริกหนุ่ม กินยังไงให้อร่อย ต้องกินกับอะไรคะ
แคบหมู วันนี้มีที่เปิดนะคะแม่เปิดยังไงวันนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะเรามีทางอาจารย์ต้นนะคะตรีศูนย์เนาะนะคะแล้วก็ทางอาจารย์อีกทั้งสองท่านนะคะมาร่วมแล้วก็มาทำพิธีเปิดเบิกทรัพย์
ค่ะ เปิดทรัพย์
ครับ
รวยนะคะแล้วพิธีนี้เป็นพิธีที่เหมือนขลังมากๆ
เบิร์นรวยค่ะ
เมื่อกี้เราเจอพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยค่ะ นะคะนี่คือเวลาที่เราทำพิธีอะไรขึ้นมานะคะความขลังอยู่ตรงที่ว่าเราเรียกแม่ธรณีนะคะเทวาฟ้าดินแล้วเขาจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำนะคะเราเป็นการเผยแผ่บุญกุศลนะคะแล้วก็เราสร้างค่ะเราก็ไม่ใช่แค่เหมือนแบบทำพิธีแค่นั้นค่ะทุกวันนี้เราคือสร้างบุญกุศลด้วยด้วยการทำบุญนะคะทำทานนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปมูที่ไหนเนี่ยเราก็จะขอค่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วเราต้องมีความศรัทธาด้วยอย่างพวกเรานะคะตอนนี้เราก็มีช่องอะไรคะ
ใช่
ก็ตอนนี้นะคะเราจะมีช่องนะคะYouTube
ได้ค่ะ
นะคะชื่อช่องนะคะนาง
ค่ะ
นางฟ้าสายบุญ
มูแล้วปัง
มูแล้วปังค่ะ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
นะคะ
แล้วเป็นยังไงเป็น detail
อ่ ของเรานะคะเป็นจะเกี่ยวกับพิธีต่างๆค่ะว่าเราจะไปสถานที่กราบไหว้ยังไงนะคะแล้วก็อยากให้ผู้ชมอะค่ะเลือกเป็น choice มาว่าอยากให้เราแต่งตัวยังไงในการไปกราบไหว้แต่ละครั้งอะค่ะ
จริงๆการทำช่องเนี้ยค่ะเราก็จะทราบนะคะว่ามี
ค่ะ
การพาไปมูอยู่แล้วนะคะแต่เราอยากจะแบบเพิ่มเติมในส่วนของการทำให้ถูก
ค่ะ
เวลาเราไปสถานที่ที่ใดอะค่ะเราก็ต้องมีเรื่องของการแต่งตัวและการทำพิธีการกราบไหว้แบบถูกใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็จะได้บุญนะคะแล้วก็ได้ความสมหวัง
ใช่
คือไม่ใช่แค่เหมือนแบบ
ไม่ใช่แค่พาไป
มูแล้วไม่ใช่เหมือนแบบมูแล้วก็เราจะได้อะไรกลับมาเนาะแต่เราเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆของชีวิตด้วยนะคะอย่างพวกเราก็เป็นพวก
ใช่ ใช่ค่ะ
Mrs. Thailand เนาะเรามีครอบครัวผ่านครอบครัวกันมาแล้วนะคะเราผ่านชีวิตกันมาประสบการณ์ชีวิตเราก็พอสมควรนะคะแล้วปัญหาต่างๆที่เหมือนแบบเราเคยเจอเคยพบต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าตัวอย่างหรืออุทาหรณ์เนาะว่าเวลาที่เหมือนแบบคนที่เขาล้มเหลวในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็เรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
<chuckles>
เรื่องลูกอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ เป็นเรื่องลูกอย่างเงี้ยเราอยากจะเหมือนแบบขอเนาะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ
ช่วยเขาได้
ที่จะช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็คือช่วยในเรื่องของสถาบันครอบครัวต่างๆด้วยค่ะอย่างที่พวกเราก็คือ Mrs. Thailand เนาะก็คืออยากให้แบบทุกคนนะคะเข้ามาดูช่องเยอะๆแล้วก็ติดตามช่องพวกเรากันด้วยนะคะ
โอเคสุดท้ายฝากหน่อยค่ะในเรื่องของร้านของเราที่เปิดที่ตลาดพระราม 5ในวันนี้เป็นสาขาแรกหรือว่ายังไงใช่
ค่ะก็ฝากร้านด้วยนะคะคือร้านเพนนาไส้อั่วนางฟ้านะคะเปิดอยู่ที่ตลาดพระราม 5นะคะอยู่ตรงวงเวียนพระราม 5ค่ะถนนนครอินทร์ค่ะก็สังเกตง่ายๆนะคะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเด่นล่าพระราม 5ค่ะที่นี่เป็นสาขาแรกนะคะย้ำนะคะว่าเป็นไส้อั่วที่อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะที่อยากจะลองชิมนะคะว่ามันอร่อยที่สุดในโลกยังไงนะคะมาชิมได้เลยค่ะที่ตลาดพระราม 5ค่ะถนนนครอินทร์นะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะหาไม่ยากเลยค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะคะป้ายใหญ่ๆนะคะแล้วก็ไส้อั่วนางฟ้านะคะไส้อั่วเพนนาก็จะอยู่ทางเข้าตลาดได้เลยค่ะก็ถ้าเกิด ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวสาขาสองด้วยนะ
ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะสอบถามค่ะ ก็สอบถามมาที่เบอร์โทรนะคะ 0651591546 ได้เลยค่ะ
ก็ซื้อออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ เพจนะคะ ชื่อเพจไส้อั่วเพนนาค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมีทาง LINE MAN แล้วก็โรบินฮูดด้วยนะคะ แล้วก็ Shopee ด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริง ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ